สอนนะคะ นักท่องเที่ยวชาวยุโรปค่ะไปสัมผัสวิธีดำนา สาธิตการลงแขกดำนาเอามื้อสามัคคีนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลค่ะ ที่แปลงครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาเฟิร์นริมทานรีสอร์ทบ้านหัวน้ำแม่สะกึดอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมลงดำนา สาธิตการปลูกข้าวในนาปรัง ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสชีวิตการดำนา ปลูกข้าวในแปลงนาสาธิตแบบขั้นบันไดนะคะ ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวยุโรปค่ะ ก็บอกว่ามีทั้งฝรั่งเศส
อืม
สวีเดน อังกฤษ และเยอรมันกว่า 30 คนค่ะ
ครับ
ต่างก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานนะคะ ในกิจกรรมที่เป็นการดำนาแบบไทยๆ เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะก็เป็นไปตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ และโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศนี่ก็ชาวต่างชาติก็แปลกตานะฮะไม่เคยได้มาดำนาก็มาดำจริงๆเลยแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมลงแขกดำนาเอามื้อสามัคคีครับในพื้นที่แปลงต้นแบบตามหลัก ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับได้มีการสาธิตการดำนาปลูกข้าวและมอบเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนะครับให้แก่ครัวเรือนต้นแบบเพื่อนำไปขยายผลการน้อมนำทางพระราชดำรินะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับดำเนินงานปลูกพืชผักสวนครัวครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทุกครัวเรือน กิจกรรมสาธิตการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนกิจกรรมห่มดินเลี้ยงดินครับเพื่อให้ดินเลี้ยงพืชกิจกรรมปล่อยปลากิจกรรมหาอยู่หากินบนโคกหนองนาครับแหม